มาแล้วครับขบวน 532 นะครับ กำลังลงจากสถานียกระดับบ้านไผ่นะครับ ได้ QSY 5237 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ เมื่อเช้านี่ไม่มีขบวนตอง 5 559 เลยนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ 559 นี่ไม่แน่ใจ ผ่านบ้านไผ่ไปแล้วนะครับขบวน 532 ครับ